เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> วันนี้อยู่กับ Cat สามสองศูนย์ Next Gen นะครับผมนะ Next Gen ก็คือถูกใช้งานมาจนสมบุกสมบันแล้วครับผมนะ <coughs> เอาเอา <coughs> เอาเป็นอะไรวะเนี่ยกูเนี่ยฮะถูกใช้งานมาจนสมบุกสมบันแล้วครับผมจนแบบว่าสีถลอกหมดแล้วนะครับทุกคน <laughs> สีถลอกครับผมโลโก้ Cat ก็ถลอกดู track ก็ถลอกนะ นี่สมจริงมากครับดูใน track เฟรมตัว X นะทุกคนนะ roller แปดตัว carrier สองตัวนะครับผมนะ roller สอง สี่ หก แปดตัว carrier สองตัวนะครับผมใบ track แปดสิบเซนนะครับผมนะนี่ก็ Cat สามสองศูนย์ Next Gen นะครับผมนะ Next Gen ตัวนี้สวยงามมากครับชอบมากเลยครับนะอ่าตัวห้องเก๋งไม่มีฟิล์มนะทุกคนนะ <laughs> ไม่มีฟิล์มนะครับดูแบบกิน clean โล่งๆกันเลยทีเดียวนะผมนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนะนะแต่ว่าแดดส่องนิดนึงนะผมเดี๋ยววันนี้ผมได้ทำการถมทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะนี่ทางตรงนี้ผมได้ทำการถมแล้วก็เกลี่ยให้มันเรียบเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ทำเมื่อคืนนะครับผมไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ stream อะไรทั้งสิ้นเดี๋ยววันนี้จะมาอัดคลิปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมันเหลือนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเกลี่ยๆให้ไปถึงถนนตรงนู้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอารถเกรดเดอร์มาเกรดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมนะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็จะเสร็จเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวรถเกรดเดอร์มาเกรดเนาะนี่ครับโอ้โหแบบ track ถลอกแม่งสีถลอกแม่งสวยงามมากสมสมจริงที่สุดครับสมจริงมากๆครับสมจริงที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาแล้วนะทุกคนนะนะครับช่วงนี้ก็เวลาบ่ายๆนะผมก็เอ่อก็แดดออกนะครับผมนะก็เดี๋ยวอ่าอ่าเพิ่งไปกินข้าวมานะผมนะเดี๋ยวดูกันขับแบบสมจริงแล้วกันนะทุกคนนะดูกันขับแบบสมจริงนะไปเดี๋ยวผมจะเกลี่ยดินนะงานวันนี้งานในคลิปนี้นะทุกคนนะนะครับเดี๋ยวเร่งเครื่องกันเลยเร่งเครื่องเลย ไปอะไรโอ้รถเร็วมากครับทุกคนครับโอ้เปิดไฟหน่อยแล้วกันนะส่วนบุกกี้ก็ถลอกได้แค่นั้นแหละทุกคนนะถลอกได้แค่นั้นนะครับผมนะนี่คือคือรถมันดึง arm ช้ามันผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่สวิงก็เร็วอยู่นะครับมันดึง arm เข้าช้านะครับถ้าดึง arm เร็วกว่านี้จะดีมากเลยเออโอเคนะครับผมไปเลยครับอันนี้รอยนี้ผมเกลี่ยหมดแล้วเนี่ยผมเกลี่ยเละไอ้แบบเรียบหมดแล้วนะครับนะครับผมนะมึงเกลี่ยเรียบหมดแล้วนะครับผมคือแบบขับดีมากรถแมคโครคันนี้นะครับแมคโครคันนี้เป็นรถที่ขับดีมากแล้วก็ขับสบายนะครับนิ่มนิ่มมือมากครับนะยิ่งใช้จอยตัวนี้ยิ่งนิ่มกันใหญ่เลย มีระบบไอ้นี่นะนะเสียบ จิ้มปุ๊บแล้วก็บิดตัวนะผม นะเดี๋ยวเราต้องจิ้มจิ้มสูงกว่านี้อีกปุ๊บ แมบเฮ้ยมันทำไมไม่บิดได้วะเนี่ยไอ้บ้า เฮ้ยมันอายเขาไม่ดีอายเขาไม่ดีลูกพี่ จิ้มปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยนะบิดตัวนะครับโอ้ แต่สมบุกสมบันไปนิดนึงนะผมนะ เออ เนี่ยตรงไหนไม่เรียบเราก็เกี่ยมันเรียบนิดนึงนะครับ เออ เนี่ยครับผม ก็กระจกตัวนี้มันไม่มีฟิล์มเนาะไอ้มันก็เลยแดดส่องนิดนึงนะผมนะ ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ แดดส่องนิดนึงนะครับ ปึ๊บเนี่ย แวบ ไปละ เดี๋ยวตรงนี้มันรู้สึกว่าจะอันนี้นิดนึงนะ เออ ตรงนี้มันต้องใช้สมาธินะครับงานแบบนี้ครับ เนี่ยผมเกลี่ยๆให้มันเรียบๆนะทุกคนเดี๋ยวค่อยเดินย่ำกันทีหลังนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินย่ำอยู่นะครับย่ำไปย่ำมามันก็เรียบปึ๊ด สบายมากเลยนะครับ เนี่ยผมก็เกลี่ยๆนะครับเกลี่ยทางนะครับผมคือเอาดินมาเทเป็นกองแบบนี้เราเสร็จแล้วเราก็เอาแมคโครมาเกลี่ย แมคโครเกลี่ยเสร็จปุ๊บก็เอาเกรดเดอร์นะมาเกรดให้มันเรียบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รถบดมาบดก็เป็นแล้วใช้ได้นะครับ ถนนเส้นนี้นะ ลงหินคุกนะครับก็ว่ากันไปนะครับผม เออนี่ อู้ถนนตรงนี้กว้างมากเลยนะเนี่ย ข้างหน้าแคบครับผมตรงนี้กว้างมากเลย เห็นไหม arm arm มันออกช้ามากครับบูมบูมนี่เร็วนะครับแต่ arm ช้านะครับ ดูดิกดแม่งกว่าจะดึงเข้าได้อะ เออกว่าจะดึงเข้าได้นะครับทุกคน ผมดึงไปตั้งนานแล้วนะกว่ามันจะเข้าได้ แล้วดันออกไปตั้งนานแล้วกว่าจะออกได้นะผม โอ้มันช้านะครับ arm ช้านะครับ สังเกตสังเกตมือมือข้างนี้นะครับมือข้างนี้ผมดัน arm ออกไปนะครับ คือดันไปตั้งนานแล้วกว่ามันจะดันได้นะ กลัวมันจะไปให้นะ ดีเลยประมาณหนึ่งวิอ่ะคิดดูนะครับ ถามว่ารถเร็วไหมก็เร็วนะครับผมนะเร็วมากเลยครับ ดูจากอันนี้ก็ดูนะครับผม เนี่ยผมอยู่ภายในเก๋ง CAT สามสองศูนย์ NEXT Gen นะทุกคนนะอันนี้ ก็เล่นในเก๋งอย่างเดียวเลยครับผม <laughs> เล่นในเก๋งอย่างเดียวเลย ก็เกลี่ยดินเนาะเป็นงานเกลี่ยดินนะครับผม เล่น ผมชอบเล่นในเก๋งมากครับทุกคนนะเล่นในเก๋งอย่างเดียวเลยครับ มันมากครับ คือนี่ก็ดูมองภายนอกกันด้วยแล้วกันนะครับผม เออโอเค เออนี่ครับ เกียร์มันเรียบนะทุกคนนะทำได้นะครับทำได้ ทำดีๆเรียบปึ๊ดเลยล่ะ เสียงเครื่องดูเสียงเครื่องอย่างนิ่มเลยอ่ะ อันนี้เร่งเครื่องแล้วเนี่ยผมเร่งครับเร่งเร่งไม่ไม่สุดนะทุกคนนะ เร่งเครื่องแล้วเนี่ย นิ่มมากครับ เห็นไหมเรียบแล้วเห็นไหม อ่าเรียบแล้ว โอ้ตรงนี้ดิน ตรงนี้ดินขาดแล้วเปล่า <laughs> ดินขาดแล้วเปล่าวะเนี่ย คือนั่งนั่งอยู่ในห้องเก๋งนี่จะหลับได้เลยนะครับผม จะหลับได้เลยนะครับ คือ เนี่ยเกียร์เกียร์มันเรียบนะครับแค่นี้แหละงานของเรา เป็นงานเอ่องานรายวันนะทุกคนนะ เขาจ้างแบบจ้างเหมาเนาะนะครับแต่ว่าคนขับก็ได้เป็นรายวันนะผมนะเนี่ย ก็ว่ากันไปนะผม ฟือโอเคจวดกันเลยครับผม แม่จะจวดนะครับผมสิ่งที่จะจวดอะไรทีเดียวนะผมนะ <laughs> ขับดีครับสู้นะขับดีครับ แม่ นี่จวดกันเลยจวดกันเลย ครับ จึม จือ เราทำเสร็จแล้วเราก็หันหลังกลับไปดูด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วทำเสร็จเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแดดมันจะสะท้อนกระจกนะทุกคน มันไม่มีไอ้ฟิล์มนะครับแดดมันจะสะท้อนกระจกนิดนึง นี่โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมก็เดินทาง ไปต่อกันได้นะครับผมนี่นะตรงนี้มันเป็นเนินเป็น กองดินอะไรก็เกลี่ยๆให้มันเรียบๆหน่อยนะครับผม นะสำหรับใครใครชอบแมคโครนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ชอบแมคโครโอ้ยไปเทตรงนั้นเนาะ ใครชอบแมคโครก็มาดูได้นะครับผม เดี๋ยวรู้สึกดินตรงนี้มันจะเยอะเกินไปนะครับ มองเห็นพอดี เออระหว่างนี้ก็มีเด็กน้อยมาดูกับเราด้วยนะทุกคนนะ <laughs> เด็กน้อยมาดูแมคโครครับเด็กน้อยแมคโครนี่ชอบมากนะครับ เมื่อก่อนนี่มีแมคโครที่ไหนนี่คือต้องไปนะทุกคนนะ <laughs> เออแบบชอบมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วนะครับมีรถเป็นของตัวเองแล้วผม <laughs> รถในเกมครับทุกคนครับเออ รถในเกมครับผมนะ นี่ คือถามว่ารถเกี่ยวเอ่อกับแมคโครคันไหน คันไหนเอ่อ ชอบกว่ากันก็ตอบได้เลยว่าเป็นแมคโครนะครับเป็นแมคโคร นะ แมคโครนะครับผมไกลไหมมันยื่นไกลเกินไปไหมเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆมันต้องอยู่ไกลๆนิดนึงอ่ะมันถึงจะรู้ว่าตรงไหนมัน เอ่อตรงไหนมันเรียบตรงไหนมันเป็นเนินนะครับ นี่เห็นไหมโอ้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลงลงอย่างเร็วเลย เมื่อกี้เห็นไหม ลงโคตรเร็วเลยครับผม เกียร์ครับเป็นมันเป็นกองแล้วเราก็เกียร์ไปซ้ายไปขวานะครับทุกคน เสียงตัวเดินนี่ไพเราะมากครับปัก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 เฮ้ย ปักปักปักเลยครับผม เหมือน อ่าสับหมูอ่ะทุกคนนะเหมือนสับหมูนะครับ วางเอาบนเขียงแล้วก็สับหมูปัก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  ครับ โอ้โหดูดิ แหมสุดยอดไปเลย มีแต่เลยนะ แต่มันมากทุกคนครับ เฮ้ยตรงนี้โหตรงนี้ดินขาดนี่หว่าไม่เป็นไรดินขาดก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถทำให้มันเอ่อ พอดีได้นะครับผม คือนี่ช่วงบ่ายๆนี่ต้องปิดประตูขับครับทุกคนครับมันแดดร้อนมากครับนะ อากาศร้อนมากข้างนอกเลยเราต้องเปิดปิดประตูนะครับเปิดแอร์นะครับเย็นๆนะครับ นี่กลางคืนก็ทำนะครับผม ตรงตรงนี้ดินขาดว่ะทุกคน มีตรงไหนดินเหลือๆบ้างวะ เอาเอากูเอาขอยืมขอยืมตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ ดินขาดว่ะ ดินเนาะ นิดเดียวก็เอานะผมนะ โอ้ไม่นิดหรอกได้เยอะอยู่นี่นะครับ อ๋อเอ้ย ส่วนซานี่ส่วนอ่าโกเบนี่ก็พักไปก่อนแล้วกันนะผมนะ เออพักไปก่อนแล้วครับช่วงนี้ติดแคทมากครับ ชื่อ ถอยก่อนถอยก่อน ปึ๊บ เห็นไหมดึงอาร์มแม่งดึงอาร์มมาตั้งนานแล้วมันไม่มาให้อ่ะนี่คือข้อเสียเลยครับ ดึงอาร์มมาตั้งนานแล้วมันมันไม่มาให้มันมันมาช้ามันมา มันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มานะมันมาช้านะผม มาช้ามากนะครับ ดึงแบบบางทีดึงแบบโอ้โหดึงไปตั้งนานอ่ะกว่าจะมาให้อ่ะ เออดูดิดันออกไปตั้งนานแล้วกว่าจะไปให้นะครับแต่ถ้ามันมันได้ไปแล้วมันจะไปเร็วพุ่งจวดไปเลยนะทุกคนมันจะไปเร็วมากครับ จวดกันเลยครับผม เสียงเครื่องโคตรนิ่มอ่ะทุกคนดูดิ ฟังเสียงเครื่องดินิ่มมากเลยนะ ดูดิ นิ่มนิ่มสุดๆอ่ะเสียงเครื่อง ว่าไหม นิ่มมากเลยเนาะ โอ้โหแดดแดดไม่ก็ส่องกระจกโอ้โห แดดก็ส่องกระจกไม่หายเลยนะครับผม แฟ นี่แหละอ่าประมาณนี้ครับผมนะ ถนนเส้นนี้ผมว่าจะทำนานแล้วแหละนะครับเพิ่งได้โอกาสมาทำนะครับ ได้โอกาสมาทำสักทีนะครับผม ทางมันไม่ดีทางมันหลุมเยอะมากครับ ถนนเส้นนี้นะ คือเมื่อก่อนเราไปย้ายรถไปขุดคลองโอ้โหทางมันเละมากครับทุกคน เพิ่งมีโอกาสได้มาทำนี่แหละ เมื่อก่อนย้ายโกเบบูมยาไปขุดคลองใช่ไหมนะครับผม เมื่อก่อนนะครับใครจำได้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะผม โอเค ปุ๊บนี่อย่างนี้แหละ เรียบแล้วเริ่มเรียบเริ่มเรียบแล้วคือถ้ามันมองไม่เห็นเราก็เปิดไฟช่วยได้นะครับเปิดไฟแบบจะเห็นชัดมากถ้าเราปิดไฟแม่งมืดตึ๊บเลยทุกคน <laughs> นะมองไม่เห็นอะไรเลยนะมองไม่เห็นงานเลยนะ มุมมองภายในเนี่ยมืดชิบหายเลย โอเคเรียบแล้ว อ่ะเรียบก็เรียบได้ประมาณนี้แหละนะคนนะ เรียบประมาณนี้แหละนะครับจะเรียบขนาดไหน นี่ สบายชิวสบายชิวๆเลยนะทุกคนนะ ใครชอบแมคโครก็ดูได้นะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับผม กินรอได้กี่นาทีแล้ว สิบสี่นาทีโอ้โหเพลินชิบหายเลย นะครับผมเพลินมากครับโอ้ย เอาตรงนี้เสร็จก็พอเลยนะครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเกรดเดอร์กันนะครับ แวบโอเค โอเค สบายสบาย ชิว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  ใช่เปล่านะ โอเค จืดนี่ จวดอะไรครับผมนะจะจวดนะผม แวบนี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม จืด เรียบปึ๊ดเลยนะครับผมเรียบปึ๊ดเลย เดี๋ยวก็เดินย่ำอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เดินย่ำอีกนะครับ อันนี้คือทางเข้านะทุกคนทางเข้า สวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับลูกพี่ ปิดไฟจะมองเห็นไหมมองแมงมองมองแทบไม่เห็นเลยครับปิดไฟดิ ไม่ไหวเลยจริงๆนะผม เนี่ยรถ รถเร็วมากครับทุกคนครับรถเร็วจริงๆนะครับทุกคน ดูเสียงเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องแม่งนอนแบบ เอ่อฟังนี่แทบหลับเลยครับทุกคน นิ่มมากครับ ไม่ไม่บอกไม่รู้นะว่าเร่งเครื่องเนี่ยนะครับผม เหมือนไม่ได้เร่งอะไรเลย อันนี้คือเร่งเครื่องอยู่นะทุกคนนะผมเร่งเครื่องอยู่นะครับ เร่งเครื่องอยู่นะไม่บอกไม่รู้ว่าไม่ไม่บอกไม่รู้นี่ว่าเร่งเครื่องอะ คือแบบนิ่มจัดๆเลยอะ โอ้โหนิ่มมากครับ คือทำไมดินตรงนี้มันรู้สึกขาดขาดวะเนี่ย นะรู้สึกขาดขาดหายหายยังไงไม่รู้อ่ะ เออเอายืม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 หน่อยนะยืมหน่อยนะพี่นะ <laughs> ยืมหน่อยนะผม โอ้โหขาดเลยเหรอวะเนี่ย ดินขาดเลยเหรอวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมนะมันอยู่ตรง มันสุดทางแล้วไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเกรดเดอร์เขาทำงานเอง โอเค ถ้าผมทำดีๆผมได้สวยกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้ก็รีบๆทำหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดินเดินย่ำหน่อยแล้วกันนะผม ดูฟังเสียงตัวเดินเดี๋ยวโอ้โหปัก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 เลยครับผม นี่มีเสียงออดด้วยนะ โอ้ ตอดตอดเอาติดซะแล้ว ตอดตอดนี่ เห็นไหม ตอนนี้รถสามารถวิ่งได้แล้วนะทุกคนนะแต่ว่ายัง ยังยังไม่อนุญาตให้วิ่งเนาะครับ ฟื ตอดตอดไปแล้วเดินย่ำหน่อยแล้วกันนะผม เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ มันเกี่ยไม่ได้มันมันปัดไม่ได้อะมันมันลูบไม่ได้อะ ถ้ามันเป็นรูปซ้ายขวาเนี่ยรูปแบบเนี้ยถ้ามันรูปได้อะ คือผมทำได้สบายเลยครับเนี่ยถ้าถ้ามันรูปได้นะ เนี่ยเฮ้ยมันแต่มันก็รูปได้อยู่นะเนี่ย รูปได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ดีไม่ดินหายเลยเนี่ยอยู่เนี่ย รูปไม่ได้ครับผม ปึ๊บ แวบเนี่ยเวลาเดินเขาเขาจะทำแบบนี้นะแมคโครเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเขาจะเขาจะหันข้างแบบนี้แล้วเขาก็ดูดูดูอย่างนี้นะครับ มันจะได้เห็นแบบสองข้างไงนะครับ เขาจะเดินแบบนี้นะครับแมคโครเนี่ย เวลาเดินนะเขาเรียกว่าเวลาเวลาเดินนะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดู จะได้ชัดๆนะผม นี่ผมยอมร้อนนะเนี่ย โอ้โหเอลยอมเอลออกเพื่อให้คนดูได้ดูนะผม <laughs> ใจหรือเปล่าเนี่ย นี่นะเห็นนะนี่ สบายสบายชิวๆแล้วผมนะ เห็นไหมเดินย่ำไปเลยเดี๋ยวมันก็เรียบเองนะครับ เวลาเดินเขาเดินแบบนี้นะครับแมคโครเนี่ยเวลาเวลาเดินย่ำนะครับ ตอดตอดตอดแต่ช่วงนี้ผมย่ำไปแล้วนะครับทุกคน ผมย่ำไปแล้วนะครับ ตืดย่ำอีก เนี่ยย่ำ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 เลย โอ้โหดูเด้ง <laughs> เด้งดึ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 งเลยนะทุกคนเราโอ้ย แฟ ย่ำไปแล้วผม นี่มันจะได้เรียบๆนะเวลาย่ำเนี่ย จะได้เรียบๆนะครับ ถ้าเราไม่ย่ำเลยมันก็ไม่เรียบนะครับมันจะเป็นคลื่นนะ โดนต้นไม้เปล่าเนี่ยเฮ้ยโดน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  โดนต้นไม้เอา โอเคผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ ก็สำหรับงานตัวนี้นะครับผมก็เดินย่ำนะครับ นี่ เยอะใจเย็นลูกพี่เย็น นี่มานี้ครับผม รับงานของเรานะครับผม นี่แหละประมาณนี้แหละ จอดก่อนนะครับผมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จอดพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวไปจอดนู่นเลยนะครับ นี่โอ้โหเรียบแล้วเห็นไหมรถเริ่มไม่รถรถเริ่มไม่กระตุกไม่กระดกแล้วไหนนะ เออโอ้โหตึงตรงนี้กระดกใหญ่เลย นะ <laughs> ครับผมนะโอ้ย เดี๋ยวจอดพักนะครับผมกึ๊บนะนี่ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับผม โอเค จอดก่อนนะครับผม จึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้สามสองศูนย์ NEXT Gen นะครับก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับงานทำถนนเส้นนี้นะครับผมนะ ก็งานแมคโครก็หมดแล้วนะครับผมนะ ที่เหลือก็เป็นงานของรถเกรดเดอร์นะครับนี่ก็เสร็จที่เรียบร้อยครับส่งงานครับผมนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานของแคทเดี๋ยวตัวเอ่อเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นโรงงานใหม่แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวโรงงานใหม่นะไม่รู้ว่าเป็นงานอะไร อาจจะเป็นงานทำถนนอีกนะผมนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนู่นไปถึงนู่นเลยครับถนนเส้นนี้นะครับถนนไปนาแล้วก็นะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะผมประมาณนี้แหละได้ประมาณนี้แหละทำประมาณนี้แหละนะครับผม ปูทำเป็นถนนนะครับก็หลายเที่ยวอยู่ นะ ทำเรียบๆนะครับผม ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำงานอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ